สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้พี่ใบผู้สาวขาเลาะนะคะพามาเลาะนะคะ แถวบริเวณที่มีจิงโจ้นะคะ ที่นี่จิงโจ้เยอะมากนะคะเพื่อนเนาะนี่พามาให้เบิ่งนะคะ วันนี้เป็นวันอะไรที่ ดีนะเพื่อนพี่ใบลงจากรถนะ มาอยู่ตรงนี้ใกล้เขามากที่สุดแล้วนะ ไม่เคยเข้าใกล้ได้มากขนาดนี้มาก่อนนะนี่มันหูตั้งกันแล้วเห็นบ่เพื่อนๆมันหูตั้งนะ ทำท่าจะกระโจนหนีอีกแล้วนะคะเพื่อน เห็นบ่เห็นบ่นะคะ อุ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่นะคะ เห็นบ่เห็นบ่ เริ่มแล้วนะมีตัวใหญ่เห็นบ่เพื่อนอีกตัวใหญ่เลยนะคะ เห็นบ่วันนี้วันดีนะคะ วันนี้วันอาทิตย์นะคะเพื่อนเนาะก็เลยไม่รู้จะไปถ่ายทำคลิปที่ไหนนะเพื่อนก็เลยแบบว่า มีเพื่อนแนะนำไปถ่ายจิงโจ้แต่ก็เลยมานะคะจิงโจ้ก็ต้องยอมรับว่ามันเยอะจริงๆนะเพื่อนเนเขาเริ่มหนีพี่ใบละ เขาเริ่มจะหนีแล้วนะคะ เดี๋ยวกลับกล้องให้ดูนะคะ นี่นะเพื่อน พี่ใบซูมให้ดูชัดๆนะคะ เห็นบ่เห็นบ่นะคะ มีแต่ตัวใหญ่ๆนะคะจิงโจ้นะคะ Hello everyone นะคะ Welcome. This is a Maryborough around here is many kangaroo or a lot of the big kangaroo. This บริเวณนะคะ ไม่ใช่เฉพาะมุมนี้นะเพื่อน โน่นมุมโน้นอีกกลุ่มหนึ่งนั่นเพื่อนเขาอยู่ กันเป็นกลุ่มๆนอนเพื่อนเห็นปะ หญ้ามันเยอะเนาะ สถานที่นี้ก็เป็นสถานที่มีเจ้าของแหละค่ะแต่ก็บังคับไม่ได้นะคะถ้าจิงโจ้มันเข้ามาเนาะ เห็นบ่ตัวใหญ่เห็นบ่หูตั้งนะคะชัดบ่ยศซักตานี่ชัดบ่เนี่ย จิงโจ้นะคะ มันไม่กัดเนาะมันไม่กัดนะคะแต่ว่า ถ้าเราไปจับมันมันจะดีตึ้งคุณเลยนะคะ อุ้ยนี่ตัวนี้มีลูกในท้องเนี่ยนี่ตัวที่พี่บายจ้องอยู่นะเพื่อนลูกอยู่ในท้องนั่นเพื่อน นี่ตัวนี้นะคะลูกอยู่ในท้องนั่นเพื่อนโอ้ย เสียดายเข้าใกล้ไม่ได้เพื่อนตัวนี้มีลูกอ่อนในท้องนะ จิงโจ้เนี่ยตัวนี้ตรงที่หันหน้ามาชัดๆหาพี่ใบแล้วนั่นเพื่อนมีลูกในท้องเด้อตัวนี้นะ ทำไงจะเห็นชัดเนาะพี่น้อง เอ้ยนะ พี่ไปก็เพิ่งเห็นจิงโจ้ที่มีลูกอยู่ในท้องชัดๆวันนี้นะคะไปแล้วนะคะตัวที่กระโดดไปนะคะมีลูกอยู่ในท้องด้วยนะ ดูพวกนี้นะคะนี่เห็นว่าถือว่าใกล้ที่สุดแล้วเด้นี่ ใกล้มากแล้วนะ ขอบคุณหลายๆนะคะขอบคุณจิงโจ้น้อยนะคะขอบคุณนะคะ thank you จิงโจ้นะคะ <laughs> <laughs> วันนี้ที่ไม่หนีพี่ใบไปไหนนะคะ ที่ให้ความร่วมมือนะคะ ขอบคุณนะคะ นี่นอนเพื่อนเนาะให้ดูให้ดูนะคะจิงโจ้นะคะ เพิ่นย่านน่ะเพิ่นย่านน่ะพี่ม่อมนี่เพิ่นย่านเห็นบ่ ตัวที่มีลูกก็เห็นมีตัวเดียวนั่นค่ะ ตัวที่มีลูกอยู่ในท้องน่ะนะ เฮ้ย นี่ คิดว่าตัวใหญ่ๆน่าจะเป็นจิงโจ้ตัวผู้เนาะ ตัวขนาดเนี่ยตัวใหญ่ๆสุดๆน่ะน่าจะเป็นตัวผู้เนาะแต่ตัว ที่ปานกลางน่าจะเป็นจิงโจ้ตัวเมียนะที่เดาเอาเนาะเพราะว่า ตัวใหญ่ๆนี่ไม่มีท้องอ่ะไม่มีถุงใส่ลูกอ่ะ แต่ตัวปานกลางน่ะมีลูกเห็นป่ะตัวโน้นป่ะ ลูกก็ห้อยหัวลงมานั่นเพื่อนเหมือนในรูปเลยนะ จิงโจ้เอาลูกไว้ในท้องน่ะคิดว่าตัวใหญ่เนี่ย ใหญ่ๆเนี่ยโยงๆเนี่ยสองตัวเนี่ยเป็นตัวผู้เนาะเดาเอาเนาะเพื่อนเนาะถ้าใครมีข้อมูลดีๆเรื่องจิงโจ้นะคะก็มาเล่าสู่กันฟังได้นะคะเพื่อนเนาะเพราะว่าพี่ใบก็ คิดเอาเองนะว่าตัวใหญ่นะจะอาจจะเป็นตัวผู้แล้วตัวปานกลางโน่นเป็นตัวเมียนะคะเพื่อน นี่เนาะจิงโจ้เยอะแยะเลยนะคะ นี่เนาะเพื่อนพี่ใบก็พามาให้ดูจิงโจ้แล้วนะคะนี่เห็นปะ มันก็ให้ความร่วมมือดีนะคะวันนี้เพื่อนเนาะ ขอบคุณหลายๆนะคะ <coughs> ขอบคุณกับจิงโจ้นะคะแล้วก็ขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจเลยนะคะที่มีให้กับพี่ใบดีๆตลอดมานะคะเห็นไหมพี่ใบขาเลาะนะคะก็ยังไอไม่หายนะคะ ช่วงนี้อากาศก็เปลี่ยนแปลงเนาะก็ทำให้แบบว่า พูดไปก็เสียงมันขัดๆเนาะเพื่อน แต่ก็ดีใจนะคะดีใจที่โอ้ยวันนี้ได้ถ่ายจิงโจ้ชัดๆเต็มๆนะคะเพื่อน เพื่อนในย่านนะหูตั้งเพื่อนนะย่านหูตั้งเลยนะคะ ขอบคุณเด้อค่ะเดี๋ยวต้องไปแล้วนะคะวันนี้ขอบคุณนะคะ บ๊ายบายนะคะถ้าเกิดมี อะไรดีๆนะคะเดี๋ยวจะพามาถ่ายทำอีกครั้งนะคะวันนี้ขอบคุณหลายๆไปแล้วสวัสดีค่ะ